รถ phuket ดังเดิม
เฮ้ยเต็มเลยแต่ว่าดิจอบกันดิรอ เห็นมาครับผม วันนี้มาดูรถอีกหนึ่งลำครับ คริสตัลครับผม Suzuki Crystal เดิมๆเลย พี่นนท์บอกว่าเป็นรถเอ่อ ซื้อมาแค่ หกพันเอง แล้วดูไม้นะ สี่พันเจ็ดนี่ไม้แท้ครับผม อันนี้ เอฟ ซี Lottie ครับผม มาดูตรงนี้หน่อยดีกว่า นี่ดูรถรอบๆนะดูด้านนี้ก่อน แสงมันเข้าอะ นี่ดู นี่ผู้ใหญ่ก็ต้องขับกันแบบนี้ครับเดิมๆไม่ต้องทำอะไรมากครับ <coughs> อันนี้มือจ้องตีตื้นหน่อยด้วย มือมือมือจ้องตีตีตื้นนะ
เจ้าของเดิมมันเป็น
นี่ดูว่ามือสองที่พี่นนท์เลยนะเนี่ยดูรถ โอ้โห
เจ้าของเจ็ดเจ็ดสิบอะ
อ๋อ นี่ดูว่า ฟักเท้ารุ่นเก่ายังมีอยู่เลยครับเนี่ย ไอ้พี่นนท์ไหนนี่ ฝักเท้านี่นี่มันเป็นติดรถมาเลยใช่ไหมหรือว่าเกเซอร์มา
ไอ้นี่น่าจะเปลี่ยนเลยปากเท้า
อ่า
แต่ว่าผมมาเปลี่ยนปากเท้าหน้าอันนี้
อันนี้ก็เป็นแบบสไตล์ยุคเก้าสิบเลยนะครับรถ
อ๋อตรงรุ่นมาเลย
รถปีไหนพี่นนท์กันนี้ ก็ปีผลิตนะ
ไอ้นี่น่าจะไอ้ตัวปีสามแปด
อืมสามแปดนี่
สามสามเก้าประมาณนั้นสี่ลูก
ก็ประมาณ ก็ถือว่ารุ่นรุ่นผมนะครับ
ต่อยกตัวเล็ก อันนี้มันเป็นต่อยกตัวเล็ก
อ๋อ
ลายลายนี้นะ ต่อยกตัวเล็ก
แต่เหมือนว่าตัวเด็กๆกันเป็นต่อตรงใช่ไหม
อ่าต่อตรง
อืม
ค่าเบรกก็อยู่อีกแบบค่าเบรกไม่ใช่แบบ ค่าเบรกเหมือนเหมือนไอ้โบดีเวฟนะ
อ๋อ ครับ
ต่อตรง
ตัวนี้นี่
ปากเท้าปากเท้าก็อีกแบบนะ
อ๋อ ใจใจเอ็นใจพวกนี้มันใจมันเปลืองหมากจังอ่ะพี่นนท์ เอ็น
ไม่รู้กัน
เออแต่ว่าเวียพี่เดียวนี่นะ
เครื่องมันออก ของมันแย่ เครื่องเครื่องมันเกียร์หกเกียร์มันแย่
อ๋อ อ๋อนั่นเลยว่าใจที่มันแรงแรงนะที่ก็ต่ำๆกัน
เออ นี่เกเปลี่ยนไปกินฟาดรูปวันนั้นลูกรูปยังมีเส้นอยู่เลย
อ่ะ
เออ
เฮ้ย
รถวิ่งสี่พันวันโล
คือเออไม่
จอจนคัดจอจนคัดเลยนะ
นี่ดูไม่แท้สี่พันโล ไอ้นี่เรา ซีซีจริงๆมันต่อได้พี่นนท์เนี่ย
ลอยเก้า
ตัวนี้ก็เป็น ลอยลอยสิบเออตาตาปันนูตาเป็น
ไอ้นี่มันลอยสิบไหม
ลอยสิบจ้ะมันมี
ลาดลาดมันเป็นลาดเหลืองมัน R R C ร้อยสิบ
อ๋อก็ เหมือนกับไอ อาร์ซีไหม เครื่องเดียวกับ
เหลืองมันบล็อกเดียวกันนะแต่ว่าหัวซูมไม่เหมือนแล้วก็
อ๋อ
ระบบคัดไม่เหมือนตรงนั้นเหมือนกัน
อ่า
ไอ้ลูกเกียร์ลูกเกียร์ต่างกันเล็กน้อย
อ๋อนี่ ก็
ถอดเปลี่ยนคัดมา
ต่างกับโลโลโลเยนนะพี่โลเยน
รอยันเหมือนกันแต่รอยันเสื้อสูบกับฝ้าสูบไม่เหมือน
โลเยนเหมือนกันนะ แต่ว่า
แล้วก็ไอตัวคัดแรงเวียงไม่เหมือน
อ๋อ
ของรอยันนี่ฝ้าสูบจะเยอะ เนี่ย
นั่นแต่ก็ทำซิ่งแกล้งกันติดตั้งกันคือ
นี่ถ้าว่าของของรอยันนะ
ครับ
เสื้อมันจะอยู่ประมาณนี้
โอ
อันนี้ฝ้าเล็ก
้มันกว้างมาเลย
อ่ามันจะผลเสื้อสูบนี่เลย
โอ้แปลว่ากว้านลูกง่ายได้
โอ้
ดีวะ
เออ นู่นเลงได้ลูกแกมมามานู่นลูกวีอาร์มานะ
โอ้ อันนี้ว่าใจแต่ก่อนโลเยนโลเยนแต่ก็ว่าแรงๆจังนะ
เออการเท่ากันการใจตัวเดียวกันแต่ว่าเสื้อสูบเสื้อฝ้ามันใหญ่
อืม ก็ถือว่าต้นอยู่
ใส่กันได้เลย
ครับผม ครับ
เสื้อสูบเสื้อสูบเท่ากัน
อ๋อเสือสูบ
เสื้อสูบเหมือนกันแต่แต่ว่าฝ้า
ต่อกัน
ฝ้าของรอยเยอะนั้นจะ
ต่างแต่ว่านี่นะ
จะจะกว้าง
อืม
หลับลมได้หมายว่า
ตึงตึงเบาได้มัน เบามันต่าต่ากันนี่นะ
เบ้าเท่ากัน เบ้าเท่ากันแต่แต่ว่าพอฝ้ามันใหญ่ปุ๊บไอ้นุ่มก็ใหญ่ตามมันถูกไหมแต่ละกันนี้เวลาควักบ้ามันควักได้หมาว่า
ลูกสูบเนี่ยครับอ่า อ๋อ
ควักได้หมาว่า
ก็คือ RC นะครับ คริสตัล โรเยนเครื่องเดียวกันนะแตกต่างกันที่ช่วง ฝาสูบ
เออฝารูปฝารูปไปเมื่อ
อืมแล้ว ไอ้นู่นสวิงอะพี่
จะวิ่ง
เครื่องบล็อกเดียวไหม
จะวิ่งบล็อกเดียวกัน
อ๋อบล็อกเดียวเหมือนกัน
มันบล็อกบล็อกเมื่อรอยเยอะนั่นแต่แต่ว่าคัดไม่เมื่อ จุดคัดไม่เมื่อแล้วจุดคัดจุดคัดนี่
อ๋อ ต่างจาก
ให้ลุ้นมันเลย
อ๋ออ๋อคือซ้ำสี่รุ่นนี้คือ
อ่าอ่าสี่แผ่นคัดสี่แผ่น
อ่า อาร์ซี
แต่แล้วพอคิดตั้นนั้นหกแผ่น
หกแฟนครับ
แต่แล้วรอยเยอะนั่นไอ้คัดแหลงเวียงไม่เหมือน
อ๋อ
แต่แล้วก็มามาไอ้ตัว หมายตัวไอ้สวิงสวิงนี่คัดตัวตัวที่ใส่คัดแผ่นอยู่ไม่เหมือนกันแล้ว
ครับ อืมอันนี้คือข้อแตกต่างแต่ว่าใน
เออ
แต่ก็หวาแรงๆก็คือโรเยน
อ่า
แรงว่าเผื่อนตาตาตำแล้ว
รอยยันแรงกว่าเพื่อนเนี่ยเพราะว่ามันยัดได้มา
อืมครับครับ ครับผม
หน่วยคันนุ่นเขืองเขืองสวิง
กันเนอะ
อ่าเขืองสวิง
แต่ว่านี่เลยจุดสีเลยเดิมหมดเลยใช่ไหมนี่
เดิม
นี่ดูเดิมหมดเลยชุดสี ไฟฮะนี่ยังซูซูกิอยู่เลยอะ
อ่าตัวนี้ ตัวนี้หายาก
ตันเล่ ตัวตัวนี้นะ
ซี่เพื่อมังคุดนะ
อืม
ส่วนมามันจะเป็นในบอยซี่นู่ซี่แดงที่อะไรพวกนี้เป๊ะ
สีครับ อืมสี สีเกี้ยวไอ้นั่นนะนะสีเกี้ยว
อันนี้รถ รถครูอะไรก็ก็ซื้อสวัสดิการครู
อ๋อ นี่ดูน็อตนะ
ก็มาเพิ่งรู้ว่าหายาซี่เนี่ย
น็อตยังเดิมเลยเนี่ยน็อต
เองว่าไม่เองเองว่าไม่มี เองว่าหายา
อ๋อ นี่ดูใต้เครื่องฮะดูใต้เครื่อง รถสมัยก่อนมีกาดกันเครื่องเรียบร้อยนะ นี่คือความละเอียดของรถสมัยก่อนนะครับ
เอเอามากูกีดินมาเลย
นี่ดูมันต้องเดิมๆแบบนี้ครับครับไม่ ไอแต่งมันก็สวยแต่งก็สวยแต่ว่าเดิมๆแบบนี้มัน มันดูมี มันดูมีเสน่ห์กว่าดูมีแบบ ราคากว่านะนี่ดูอะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวยังกิ๊บเลยนะแบบนี้
ต่อเดิม
เดิมทุกอย่างบังโซ่ก็มี
อ่า
โชคดูครับนี่
บางตัวมีก็
สวยมากสวยมาก แล้วก็เป็นระบบอ่าเช็ด cooler นะก็คือดูดลม ด้านนี้ไปด้านโน้น
เจ็ดตัว มันไปออตายเสือซูม
อืมดีไหมระบบนี้ก็บอก
ก็ดีมันดูดลมก็ไปเลี้ยงเสือ
แต่เมื่อโบโลเย็นแต่ก็ต่ำแก้กันก็ว่าออกมา
เอาโอ้ย
ก็คือรับลมแบบโน้นดีว่านะ
เอาเอาโอ้มันเปิดเปิดปีกหมดนะ
อืม อ๋อเพื่อนเหมือนกับได้
มันเปิดปีกหมดนะ
ได้ลดน้ำหนักลดไปกันเนี่ยไหม
แต่แหละของรอยเย็นมันทำไปนั่นทำเป็น
ไอ้ดักดักลม
อ่ามันตัดไอ้นั่นออกเลย เออถ้ามันทำเป็นในนั้นเป็นไงเมื่อนั้นก็เรียกอะไรไอ้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
มันทำไงรักลบ
เต็มเลยตัวนี้
ในกล้องขอเล่นอยู่เการุ่น
<laughs> ยายาง เตือนมันจะต่ำกระตีนี่ต่ำต่ำได้กันใช่ไหมตัวนี้
อะไร
ต่ำเป็น
ก็มันคัดตีนอยู่เลย
อ๋อนี่ก็
เกียร์วัวเกียร์วายพอย
อ๋อนี่ตัวนี้มันเป็น กัดกัดตีนโรงงานเลยอ่ะ อ๋อ
นั่นเอาไว้เจียมตัวออโต้นั่นก็เป็นคัดนั่นนู้นเลยเจียมตัวไอ้คัดแรงเวียงกันเจียมให้มันติดกับตัวชามนั่นก็นั่นก็เป็นไอ้นู้นเลย
เอาก็เสียไม่ติดนะอ่าอ่า เอ้ยสุดยอดเลยเว้ย วัยรุ่นวัยรุ่น นี่ดู สวยมากสวยมากอันนี้
นั่นไอ้ติ๊กเกอร์อะไรมีหมด
แล้วก็ สตาร์ทมือนะผม
อ่าตัดมือไอ้ตัวท็อปไอ้นี่
นี่ตัวท็อปแล้วก็สติกเกอร์บอกต่างๆยังมีครบนะ
ไอ้บอกเกียร์ว่า
เออนี่นะสติกเกอร์ยังมีครบเลยเลยนะ
เออเก็บไปหมดนะ
นี่ดูไหมแต่มอกยังมีเลยครับผมโอ้โห นี่นะมันต้องเดิมแบบนี้ครับถึงที่
รถ รถจอดตั้งแต่ปีสี่สองกันนี่
โอ้ กลองแล้วเต้นไปป๊อบมานะ
อืม
ตะกายเนี่ยก็โอ้
อยู่ถุงเปล่า
อ๋อถุงเปล่าป่า
เออ เจอ
โอ้ วันนี้ฟ้าเดิมๆมันนะพี่
ไม่ฝ่าแดง
โอ้ยฟ้าแต่งด้วยแล้วนะ
ฝ่าเดิมฝ่าเดิมมันขึ้นขึ้นกีนี้ มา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 
ที่ตรงไหน อ๋อต้องกดกัน
อืม
อ๋อนี่คือฟ้าแต่ง กล้องพูดแบบนี้เลยเออว่า
อ่า
ใส่หลุนเดินได้ไหม
ใส่ดิฟเลย
อ๋อเฮ้ย
ใส่ดิฟได้เลย
เฮ้ยมา
ของแต่งอยู่เก้าทุน
<laughs> นี่ของแต่งยุคเก้าศูนย์นะต้องกด เอออย่างกับพวก บิ๊กไบค์ใส่ ไอ้ฝาต่อธรรมดาเลย
สติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
นี่สติกเกอร์มีหมดนะนี่ดู
สติ๊กเกอร์นะไปก่อนเดือนนะ
ก็ถือว่ายังขึ้น
สติ๊กเกอร์หามสมตั้ง
อ่า ใส่ก็แม่จุ่มตั้งอ่ะไอ้นี่น้ำมันเครื่องวันน้ำมันตู้ที่ดีก็ห้าม
ตูที่ก็ว่าห้ามต้มตูที่ไหนตั้ง
ใส่อ่ะพี่เนาะ
หวั่นไหม
อ๋อ นี่ยังเป็นฟิว ยุคเก่าอยู่
ฟิว รุ่นเก่า
แต่แบบนี้นี่ใส่ ใส่หม้อเองนะ
ได้เนี่ยใส่หมอเอง
อ๋อนี่เปลี่ยนเรียกใช่ไหม
เออใส่หมอเองใส่หมอ อาร์ ห้า เอ็ม
อืม
นี่ระบบนี่ไฟ
ถือว่า จำจำเลยเลย
ไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรเป็น แอล อี ดี มาเลย
อ๋อเปลี่ยนได้แล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
อ่า เปลี่ยนรีเปลี่ยนได้รีเลย์อิเล็กทรอนิกส์อะไอรีเลย์มันอยู่นี่
อ๋อ เราต้องเปลี่ยนดีเลยกันใช่ไหม
อ่า
นี่ดูน็อตเดิมๆน็อตเดิมๆอะแล้วนี่ยังดู
เดิมหมดเนี่ย
เดิมหมดครับทุกอย่างเดิมหมดครับ โอ้โหเจอรถแบบนี้มานี่ คุ้มก็คุ้มคุ้มจริงเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูครับ โอ้โหท่อนิ่มมาก นี่ต่อเดิมๆไม่ได้ทำได้ดีอ่ะ
ไม่ไม่ได้
โอ้ย
ต่อเดิมเลย เผาแกมาเผาต่ออย่างนะ
มามาเป้าตีนี้เหรอวะ
เนี่ยเผาเอง
เนี่ยดูพอเผาท่อคุณดูเสียงมันปิ๊งปิ๊งมากจริงๆรถแบบนี้เนี่ยผมเห็นหลายๆคันมันจะอั้นมากเวลาสตาร์ทมันจะเงิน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 เลยแต่นี่ดูครับ โล่งๆ
ลูกต่อเรือเรือแกเนี่ย
โปร่งๆเลย โอ้ย
ทางไหน เรือแกเนี่ย
นิดเดียวเลยนี่นะ
เฮ้ยเลยเดียว ขี่ขาเมาอะ
ไอ้ยาเลยกินเลย
เจ้ามองเจ้ามองมันขับไม่ค่อยเร็วอะ
อ๋อ
เขาขับอยู่ในโรงเรียนอะไรเงี้ย
ครับ นี่ถ้า แต่ถ้าไส้ดิดหน้าก็เสียได้แล้วเลยนะ ไส้ไส้ดิดหน้าได้ไหมบน
ใส่ได้
แต่ว่ามันต้องว่ากรอบได้มันโล่แล้วนะ
มีวิธีทำ
เออแต่เมื่อพวกนี้นี่มีดิดหน้าไหมพี่ตัวตัวดิดหน้ามีไหม
ไม่มีคิดตั้นไม่มี
ซา
คิดตั้นนี่มีสวิงสวิงอ่ะมันมามีตอนรอเยอะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวแต่เมื่อหลายระดับนี่ตัวไหนมาก่อนดิ
ฮะ
แต่เมื่อหลายระดับกล้องลอยลอยสิบสองอย่างว่ากล้องซูซูกินี่รถแม่บ้านนี่ตัวไหนมาก่อนแต่หลายระดับ
อาซีมาก่อน
อาซีอาซีนี่มีแปดสิบครับ
อาซีแปดสิบมาก่อนอาอาซีอาซีรุ่นสวิตช์แจอยู่บนนะ
อ่า
สวิตช์แจอยู่ที่หน้าปัดข้างบน
อ่าครับเป็นกระตัวตรงนี้
เออ แล้วก็มา ตัวร่องอาซีแปดสิบแปดสิบรุ่นรุ่นกุญแจล้าง
ครับ
เกาหลี อันนั้นแปดสิบเหมือนกัน
อ่าตึงกันมา
และอาซีลอย
อ่าสี่ร้อย
อาซีลอยนี่ก็เหมือนอาซีแปดสิบแต่ว่าเขือมันโรย
ครับ
แล้วก็จุดคัดไม่เหมือน
อ่า
เสือสูบไม่เหมือนคัดไม่เหมือนนอกนั้นเหมือนหมด
ครับ
แล้วก็มีมีวาล์ว
อ๋อยกเบา
มีวาล์วไอ้นั่นไอ้ตัวที่ว่าเป็นเหมือนก๊อกน้ำมันนะ
ครับ
เอออยู่อยู่ในอยู่ในฝาเปล่าอะ
อ่า
แล้วก็มากิตตัน
ติตัน
เอ่ออาสี่ร้อยสิบตัวต่อตรง
ครับ
ต่อตรงต่อตรงมันมีกี่ลายไม่รู้จำไม่ได้
ซึ่ง อ่าซึ่งก็เปิด
แล้วก็มาแล้วก็มาตัวนี้
ตัวนี้ แล้วก็
แล้วก็มาตัวนี้แล้วก็มาโรเยน
อ๋อโรเยิน
เออพอโรเยนเสร็จโรเยนออกมาได้สามลุ้นแต่แล้วก็มาสวิง
อ่า อืมก็คือ
สวิงกันออกมาปีสี่ศูนย์
อืมก็ถือว่า
สวิงไงตัวที่ว่าไฟไฟไอ
อืมครับ
ไฟดำเรียบมัน
ครับครับเลยว่าเริ่มมีดิสมากันตั้งแต่โรเยินเลย
โรเยน
อ๋อ
โรเยนโจกมันอยู่เหมือนโบโนวาเนี่ยไหม
ครับครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่แกนล้อมันจะอยู่ข้างข้างบอโจถูกไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่แหละของโรเยนในแกนแกนล้ออยู่ใต้บอโจ
อ่าอยู่ข้างหลังนั้น
เอออยู่เหมือนโบโนวา
ครับ
แล้วมันจะเยื่อนมันจะอยู่เหมือนเหมือนในพวกไอ้ แต่ปันนี้
อ๋อ ปะนั้น
อ่าเขาร้อยนะอยู่แปลกๆ
ครับครับ เดี๋ยวมา
หายากจบนะ
มาฟังเสียงเครื่องใกล้ๆกันอีกทีครับ จบการรีวิวกันไปก่อน
นี่น่าจะเป็นนี่นี่น่าจะเป็นนิดนะ
อ๋อ
นี่ใจตัวนี้
ฮะ
น่าจะเป็นนิดนะ
อ๋อ
เอายบเอายบไป ไอตัวตัวบังเตส
อืมอ๋อก็คือจ่ายไฟมาดึงกันนี่อีกที
มันจะมีสีวาง ไอ้นี่สายสลิงไง
อ๋อ
สายสลิงสายสลิงจานี่มันได้ไงมันจะนี่นี่สายนี่ประมาณนี้แล้วก็เป็นเอาบำนิด
ก็ตื้อบ่ายบยบเลยนะ อืมก็ดีเหมือนกันนะอืม ก็ไม่ต้องว่ากโลบาอะไรลำบากนะอืมโอ้แจ่มแล้วนี่
ไม่ต้องไม่ต้อง คำนวณคำนวณไว้แล้ว
นี่เตรียมไปแล้ววะ
ซื้อเอาไว้แบบนั้น
เตรียม อ๋อ <laughs> อาจจะใส่ดิสหน้าทีหลังครับ อ่ะมาฟังเครื่องใกล้ๆก่อนก่อนจบรีวิวครับผม
นี่แต่ในนี้มัน มันมีกับมันกับน้ำมันนิดในตัว
อ๋อตรงนี้นะ
กับน้ำมันนิดในตัว
อืมเออเนี่ยผมว่า อ่าแบบนี้มาใส่ ใส่อ่ะไอไอแสดปั้น ดูระบบกูเช็ดอะ
นี่ตอนนี้ภูเก็ตนี่ต้องปาต้องต้องปาดบ่อร้านนี้
อันนี้เออผมมาตามอยู่กันโบรถผม
ต้องบ่อร้านนี้ตอนนี้ภูเก็ต
มีนั่งนั่งเดิมมาผมผมมันแยกกว่านี้
เฮ้ยตื่นนั่งนี่ไอ้นี่นั่งกันหรือ
ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนผงน้ำได้ไหม
เปลี่ยนตรงน้ำก็ได้ทำได้เบ้ร้านนั้น
โอ้โหแต่ดังดังมากดูครับผมโอ้โห ระบบไฟถือว่าสมบูรณ์แน่นอน
เนี่ยไปเดียวไอ้นี้
อ่ะดูว่าไฟเลี้ยว
มันจะมันจะกับพริบคาดนะ
อ่า
มันจะไม่แวบแวบ
เนี่ย ติดครบกับหน้าหลัง อ่าไฟ
ไปก็เป็นไอ
นี่ดูอะ
เองเวลานะ
ติดหมด นี่ สมบูรณ์แบบมากคันนี้สมบูรณ์แบบ
ไฟหน้าใส่รถไอ้ฟิลิปฟิลิปไอ้หกพันกิวิต
อ๋อโอ้
ล้อสีฟ้า
แจวสว่างไปเลย
อ่าเนี่ยล้อมันจะเป็นล้อสีฟ้าฟ้า
เอาอย่างนั้นนะ โอเคเอาแล้วครับถ้าอย่างนั้นก็ จบรีวิวตอนนี้ครับสำหรับคันนี้คริสตัลร้อยสิบเดิมๆเลยมาดู